คอลัมน์ ทรรศนะ โลกแห่งความเป็นจริงที่กำลังถูกกลืนกิน ด้วยความก้าวหน้าก้าวไกลของเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารที่เตลิดเปิดเปิงไปถึงระดับ 5G 6G และไม่รู้จะอีกกี่ G ภายในอนาคตอันใกล้ แถมยังมีตัวเร่งตัวกระตุ้นอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ดักรออยู่ข้างหน้าซะอีกด้วย สิ่งที่เรียกกันว่าโลกเสมือนจริง หรือโลกโซเชียลมีเดียทั้งหลาย นับวันมันเลยจะมีพลังอำนาจ ระดับพร้อมจะกลืนกินโลกแห่งความเป็นจริง จนอาจไม่เหลือสภาพเดิมๆ ไม่เหลือร่องเหลือรอยเอาไว้เลยก็ว่าได้ เพราะโดยพฤติกรรมและการกระทำใดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง เรื่องของปัจเจกบุคคลที่ไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง หรือส่งผลกระทบต่อผู้หนึ่งผู้ใด แต่ในเมื่อมันสามารถแพร่กระจาย สามารถเข้าถึงความรับรู้ของผู้คนได้นับเป็นล้านล้าน เผลอๆปาเข้าไปเป็น10 ล้าน 100 ล้าน โน่นเลย มันเลยทำให้เรื่องราวนั้นๆ กลายเป็นประเด็นหรือกลายเป็นข่าว โดยแทบไม่ต้องเสียเวลาไปสนใจว่าหมากัดคนหรือคนกัดหมา เพราะสามารถหยิบมาเป็นข่าวได้ด้วยกันทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้จึงถือเป็นเรื่องไม่แปลกที่บรรดาสื่อต่างๆ ไม่ว่าหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ หรือเว็บไซต์ประเภทข่าวสารทั้งหลาย เลยต้องหันมาเกาะติดหรือเกาะกระแสโซเชียล จนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้กับข่าวตามมาตรฐานเดิมๆ ต้องหันไปถีบทิ้งโละทิ้ง แม้แต่สิ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือสิ่งที่สามารถส่งผลกระทบต่อผู้คนในวงกว้าง ระดับหนักหนาสาหัสเพียงใดก็ตามที เรียกว่าขนาดโลกทั้งโลกกำลังนิวเคลียร์ไม่นิวเคลียร์ อยู่มารอมมารอ ผู้คนตายโหงตายห่า เด็กผู้หญิง คนชรา ตายไปเป็นหมื่นๆแสนๆ เพื่อนร่วมโลกอีกเกือบ2 ล้านกำลังอดตายไม่อดตาย แต่ยังผู้คนในบ้านเราเป็นจำนวนมิใช่น้อย กลับหันไปตื่นเต้น ตกอกตกใจต่อการจับพุงหมีเนยของบิลกินกันไปแทนที่ นี่ ด้วยความเป็นไปในลักษณะเช่นนี้นี่เอง เลยทำให้โลกแห่งความเป็นจริงกำลังค่อยๆถูกกลืนกินโดยโลกเสมือนจริงกันทีละอ้ำสองอ้ำ จนสุดท้ายแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเลยเต็มไปด้วยความพร่าพร่ามัวมัว แทบไม่เหลือความแจ่มแจ้งชัดเจนใดๆอีกต่อไป ชนิดแม้แต่ความจริงก็ยังอาจถูกแทนที่ด้วยความเสมือนจริง หรือด้วยสิ่งที่เป็นแค่มายาภาพเอาง่ายๆ สภาพความเป็นไปของโลก หรือสังคมใดๆก็แล้วแต่ มันเลยชักจะมีลักษณะคล้ายๆที่นักอนาคตศาสตร์ยุคโบราณโบราณ อย่างฤาษีกฤษณะไทวปายนะวยาสะ ท่านได้ถ่ายทอดทำนายทายทักเอาไว้ กับเจ้าชายยุทธิธิระแห่งตระกูลปาณฑพถึงสภาพความเป็นไปในห้วงระยะเวลาที่ถูกเรียกขานกันในนามกลียุคนั่นแล นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความจริง ซึ่งเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แถมยังอาจถูกปิดบัง บิดเบือน ซ่อนเร้น อำพราง จนส่งผลให้บรรดาความไม่จริง ความเสมือนจริง หรือแม้แต่ความเท็จทั้งหลาย กลับกลายเป็นแก่นสาระ หรือกลายเป็นมาตรฐานของความคิด ความรู้สึก พฤติกรรม การกระทำของผู้คนแต่ละสังคม หรือระดับทั่วทั้งโลกเอาเลยก็เป็นได้ การหลอกล่อหลอกลวงระหว่างกันและกัน ชนิดมือซ้ายก็พร้อมจะหลอกมือขวา และมือขวาก็พร้อมจะหลอกมือซ้าย จึงทำให้โลกทั้งโลกย่อมมีแต่จะชิบหายกับชิบหาย หรือต้องกลายเป็นโลกแห่งกลียุคไปจนได้ โดยเฉพาะถ้าโลกแห่งความเป็นจริง มันได้ถูกกลืนกินโดยโลกเสมือนจริงไปแล้วแบบเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้นี่เองที่ทำให้บรรดาความจริงทั้งหลาย ที่แม้จะเหลืออยู่เพียงน้อยนิด แต่ก็คงต้องยืนหยัดยืนยัน ต้องเชื่อมั่นศรัทธาอย่างมิอาจผันแปรไปเป็นอื่น ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือในการต่อสู้ และเอาชนะความเท็จ ความเทียม ความไม่จริง หรือความเสมือนจริงนานาประการ ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเพียงใดก็ตาม แบบเดียวกับผู้ช่วยของพระกาลกี ผู้มีนามกรว่า ธรรมะและสัตยา หรือดังที่พระเมสสิอาท่านประกาศชื่อฉายาไว้ว่า สัตย์ซื่อและสัตย์จริงนั่นเอง ถึงอาจพอช่วยให้โลกแห่งความเป็นจริง หวนกลับคืนมาตั้งมั่นยืนยงคงทนได้อีกครั้ง เพราะโดยพื้นฐานรากฐาน หรือโดยแก่นสาระของโลกแห่งความเป็นจริงนั้น มันก็คงคล้ายๆกับสิ่งที่นักปราชญ์ชาวกรีกยุคโบราณโบราณ อย่างเพลโตท่านเรียกว่า โลกแห่งแม่พิมพ์สมบูรณ์แบบนั่นเอง คือโลกที่มีธรรมะเป็นแม่แบบ และก่อให้เกิดการฝังติดพิมพ์ประทับอยู่ในความรู้สึกนึกคิด และจิตวิญญาณของผู้คนมาตั้งแต่แรก จนต้องนำเอาคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม มาประยุกต์ใช้เป็นตัวกำหนดมาตรฐานสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ต่างจากโลกเสมือนจริงที่ไม่เพียงแต่เต็มไปด้วยความเท็จ ความเทียม เต็มไปด้วยมายาภาพ นับวันชักจะหันไปเอาอธรรมเป็นแม่แบบ เป็นแบบอย่าง ตัวอย่าง ชนิดไม่ว่าจะไร้ศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรมเพียงใดก็ตาม แต่ขอให้ดัง ให้มีอำนาจ หรือให้มีผู้คนแห่เข้ามากดไลค์ กดแชร์เยอะๆเข้าไว้ ก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ได้โดยทันที